ครับแปลเริ่มตั้งแต่ข้อสองเป็นต้นไปท่านใดจะแปลอาสาสมัครแปล
ขออนุญาตค่ะ
นิมนต์ ได้ครับ
หิ ก็ ตังทิวสัง ในวันนั้น ภัตตานิ อันว่าภัตทั้งหลาย ภิกขูหิ อันภิกษุทั้งหลาย จริตวา เที่ยวไปแล้ว คามังสู่บ้าน บิณฑายะ เพื่อก้อนข้าว ฐิเตหิ ผู้ยืนแล้ว คหิตานิ ถือเอาแล้ว หิก็ตังทิวสังในวันนั้น ตานิ อันว่าภัตทั้งหลาย ภิกขูหิ อันภิกษุทั้งหลาย อันภิกษุทั้งหลาย จริตวา เที่ยวไปแล้ว คามังสู่บ้าน บิณฑายะ เพื่อก้อนข้าว ฐิเตหิ ยืน ยืนอยู่แล ยืนอยู่แล้ว
ผู้ ผู้ด้วยนะครับ
คหิ
ผู้
เออ ใช่ใช่ ผู้ ผู้ ขอบคุณมาก ผู้ยืนอยู่แล้ว คหิตานิ ถือเอาแล้ว
ครับ
ผู้ยืน
ตรงนี้
แล้วเฉย
สมมตินะฮะสมมติว่าเราแปลไปแปลไปแล้วเราลืมออกผู้
อ๋อ
เราลืมเราลืมแปลว่าผู้ ลืมนะครับไม่ใช่ไม่รู้นะ <laughs> คนละอย่างนะครับ
ลื ม
ลืมนะครับลืมออกผู้แล้วถามว่าแล้วจะมีความผิดไหมมันก็สั่นงอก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 อยู่แล้วจะมีความผิดไหมไม่มีครับ มันมันมันเป็นความผิดเล็กน้อยมากครับ มันเป็นความผิดเล็กน้อย นี่แต่ถ้าเกิดว่า อ่าไปแปลว่ากหิตานิเนี่ยแปลว่าผู้ถือเอาแล้วอันเนี้ยครับท่านโดนตีหัวแน่เลย ถ้าทีเตหิ ท่านไม่แปลว่าผู้ไม่ผิดนะฮะ ถึงผิดก็มันก็เล็กน้อยพอมองผ่านได้มันเป็นข้อผิดพลาดมันเป็นเรื่องธรรมดา แต่ถ้าคหิตานิ แล้วไปเผลอแปลว่าผู้ถือเอาแล้ว ท่านจบเกมเลยนะ เพราะมันคือกิริยาคุมภาคที่พลาดไม่ได้คือผิดไม่ได้เลยครับ แม้กระทั่งลืมแปล ที่เตหิลืมแปลเนี่ย ความผิด คือถ้าเปรียบเทียบกับการจำคุกนะ ที่เตหิลืมแปลจำคุกหนึ่งปี ถ้าคหิตานิลืมแปลก็จำคุกหกปีครับ
หกคะแนน
ตลอดชีวิต
หกคะแนน
นี่คือ นี่คือมันความต่างกันของความผิดนะฮะ ฉะนั้นก็ให้ท่านใช้ความละเอียดนิดนึงนะครับในเรื่องของการแปลต่อไปครับข้อสามครับ
อาจารย์อาจารย์อาจารย์คะทิเตหิอะยืนผู้ยืนอยู่ได้ปะคะผู้ยืนแล้วหรือผู้ยืนอยู่แล้วสับ
จะยืน
ไม่ได้
แล้วหรือยืนอยู่แล้ว ก็ได้ทั้งสองอย่างแต่คำที่ควรที่ต้องมีคือต้องมีว่าแล้วตัวหนึ่งห้อยท้าย เพราะมันคือคำแปลของตปัจจัย
ขอบคุณค่ะ
ถ้าผู้ยืนอยู่อย่างเงี้ยอ้าวผิดแล้วครับถ้ายืนอยู่เฉยๆเนี่ยผิดแล้ว ต้องยืนแล้วหรือยืนอยู่แล้วยังไงมันก็ต้องมีแล้วครับ ต่อไปครับ
ข้อสามขออนุญาตครับจะลองแปลดู ตัสมิงสมเยในสมัยนั้น สัมปติอันว่าสมบัติตุมเหหิอันท่านทั้งหลาย
ตุ
นิพพติตวาบังเกิดแล้ว นาคะโยนิยัง ใน ซึ่ง
ในกำเนิด
ซึ่ง
ในในครับ
ในกำเนิด
ซึ่งในกำเนิด
กำเนิด ของพญา
ในกำเนิดแห่งนาค อัปมัตเตหิ ผู้ไม่ประมาทแล้วลัทธาได้แล้ว ตัสมิงสมเยในสมัยนั้น สัมปติอันว่าสมบัติ ตุมเหหิอันท่านทั้งหลาย นิพพัตติตวาบังเกิดแล้วนาคะโยนิยัง ในกำเนิดแห่งนาค อัปมัตเตหิผู้ไม่ประมาทแล้ว ลัทธาได้แล้ว ครับ
ข้อ ข้อสี่ขอ
ครับ
ข้อสี่ข้อสี่
เชิญค่ะ
ค่ะ
ครับโอเคครับ
ก่อนนะคะ ปณะอ่าปณะก็ตถาในการนั้น กุมาริกาโยอันว่าเด็กหญิงทั้งหลาย อิทถีหิ อันหญิงทั้งหลาย กัตวากระทำแล้ว ปุญญานิซึ่งบุญทั้งหลาย นินิปัตตานิ ผู้บังเกิดแล้ว
ตาอีนะครับ นินิปปัตตาหิ
อ๋อ เอ้ย อ๋อสายตาไม่ดีขออภัยค่ะ
ครับเข้าใจครับ
นิปัตตาหิ ผู้บังเกิดแล้วรักขิตารักษาแล้วปณะก็ตตาในการนั้น กุมาริกาโย อันว่าเด็กหญิงทั้งหลาย อิตถีหิ อันหญิงทั้งหลาย กัตวากระทำแล้ว ปุญญานิซึ่งบุญทั้งหลาย นิปัตตาหิ ผู้บังเกิดแล้ว รักขิตารักษาแล้วค่ะ
อ่าครับต่อไปข้อห้าครับ
ข้อห้า ข้อห้าขออนุญาตนะคะ ปณะก็ เอตระหิ ในการบัดนี้ นะคะ มหาทานานิ อันว่ามหาทานทั้งหลาย พรามเนนะ อันพราหมณ์ อันพราหมณ์ วิสัชวิสัชเชตวาสละแล้วธนานิซึ่งทรัพย์ทั้งหลาย คะเตนะ ผู้ไปแล้ว ทินนานิให้แล้วปณะก็เอตระหิ ในการบัดนี้ มหาทานานิอันว่ามหาทานทั้งหลาย พรามเนนะ อันพราหมณ์ วิสัชเชตวา สละแล้วธนานิซึ่งทรัพย์ทั้งหลายคเตนะผู้ไปแล้ว ทินนานิให้แล้ว ค่ะ
ทินนานิแปลว่าอะไรนะครับเมื่อกี้
เมื่อกี้บอกให้แล้ว
ให้หรือผู้ให้แล้ว
ใช่ปะไม่ได้พูดผู้เลยค่ะให้แล้วค่ะ
ให้ ให้ให้ครับปกติให้ครับ
แล้วไม่ไม่มีผู้เลยค่ะไม่มีผู้เลยค่ะ
ไม่มีผู้
ไม่มีผู้นะครับ โอเคครับ
นึกนึกว่าจะโดนติดคุกหกปีแล้ว
<laughs>
กำลัง
อาจารย์จ้องจับผิด
กำลังจะหาเรื่องจับผิดอยู่ อ้าวต่อไปข้อหกครับ ข้อหกครับ ท่านใดจะแปลข้อครับ
ข้อหกขอ อนุญาต ค่ะ ข้อหกขออนุญาตค่ะหิก็ กะทาในการ ในการใดใช่ไหมคะอาจารย์
ครับในการไรครับในการไร
การไรเมื่อ
อย่างไร
ไม่ค่อยมั่นใจ หิก็กะทาในการใด อินทริยานิอันว่าอินทรีย์ทั้งหลายสัมมเนเรนะอันสัมมเนร จริตวาประพฤติแล้วธัมมังซึ่งธรรม สันเตนะสงบแล้ว
ผู้
ผู้ผู้
ผู้ผู้สงบแล้วสังวุ ตานิ สำรวมแล้ว หิก็กถาในการไร อินทริยานิอันว่าอินทรีย์ทั้งหลาย สัมมเนเรนะอันสัมมเนรจริตวาประพฤติแล้วธัมมัง ซึ่งธรรม สันเตนะผู้ ผู้ผู้สงบแล้วสังวุตตานิสำรวมแล้วขอบคุณค่ะ
ครับ ท่านต่อไปครับ ข้อเจ็ดข้อสุดท้าย
ข้อนี้ไม่มี
ขออนุญาตค่ะ ข้อเจ็ด จะก็ อิธานิในการนี้ สัทธา อันว่าพระศาสดาชเนนี้เออขอโทษค่ะชเนหิอันชนทั้งหลาย สัต อุปสังกมิตวาเข้าไปแล้ว
เข้าไปหาแล้ว
ทิโถ
เฝ้า
ทิโถคิดแล้ว
เห็นแล้ว
ทิโถแปลว่าอะไรคะ
เห็นแล้ว
เห็นแล้ว
เห็นแล้ว ค่ะเอาใหม่นะคะ จะก็อิธานิในการนี้ อาสถาอันว่าพระศาสดาชเนหิอันชนทั้งหลาย อุปสังกมิตวาเข้าไปแล้ว
เฝ้า
ทิโถ
เข้าไปหาแล้วนะ
เข้าไปหาแล้ว ทิโถ
เห็นแล้ว
เห็นแล้ว
เห็นแล้ว ค่ะ
ทิฏโถนะฮะทิฏโถเนี่ย
โห
มันก็ค่อนข้างที่จะแปล
เห็นแล้วทิโถ
ครับค่อนข้างที่จะแปลยากนะครับศัพท์นี้ ว่าเห็นแล้ว
ค่ะ
ที่แปลมานี่มีสงสัยไหมครับ
เข้าไปหาแล้
เอ่อท่านใดท่านใดที่จะแปล
ว
เลือกแปลในข้อที่อยากแปลและยังไม่ได้แปลครับแต่เลือกแปลในข้อที่อยากจะแปล เปิดโอกาสให้นะครับ
ก็ขออนุญาตข้อห้านะครับ
ครับ
ข้อห้า ปณะก็ เอตระหิ ในการบัดนี้ มหา ตานานิ อันว่ามหาตาลทั้งหลาย ปรามเนนะ อันพราหมณ์ วิสัชเชตวา สละแล้ว ธนานิ ซึ่งทรัพย์ทั้งหลายกเตนะ ผู้ไปแล้ว ทินนานิ ให้แล้ว ปณะก็ เอต ระหิในการบัดนี้ มหาตานานิ อันว่ามหาตาลทั้งหลาย ปรามเนนะ อันพราหมณ์ วิสัชเชตวา สละแล้ว ธนานิ ซึ่ง ทรัพย์ทั้งหลายกเตนะ ผู้ไปแล้ว ตินนานิ ให้แล้ว
โอ้แจ๋วแจ๋วแจ๋วนี่ใครท่านใดอยากจะแปลอีกครับ ตรงนี้เนี่ย ท่านที่แปลมาแล้วก็ดีหรือว่า เอ่อยังไม่ได้แปลก็ดี ผมอยากให้ท่านไปแปลทบทวนนั่งแปลเองค่อยแกะค่อยแงะค่อยงัดขึ้นไป ศัพท์ไหนที่แปลไม่ได้มันก็คือศัพท์ยากนั่นแหละครับ แต่ศัพท์ไหนที่ <coughs> ที่แปล แปลได้แล้วเราก็จะค่อยๆได้แต่ที่สำคัญคือจับโครงสร้างของประโยคให้อยู่ พอนานเข้านานเข้าตอนนี้ท่านลองสังเกตดูตัวเองนะฮะว่า ตอนนี้เรานั่งอยู่ที่ หน้าจอเนี่ยประมาณชั่วโมงครึ่งนะครับนั่งอยู่ที่หน้าจอตอนนี้ชั่วโมงครึ่ง ชั่วโมงครึ่งเนี้ย เครื่องมันเริ่มรวน มันโคลงเคลงแรกๆผมพูดถึงโครงสร้างของประโยค ก็เหมือนจะจับได้นะแต่พอมาเจอคำศัพท์บาลีแล้วรู้สึกว่ามันหดหมดเลยอ่ะ เหมือนมันกลัวๆยังไงก็ไม่รู้ เหมือนมันสะดุ้งยังไงก็ไม่รู้เนี่ยครับคือคือสิ่งที่ คือสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นในขณะที่แปลหนังสือ ยิ่งถ้าประสบการณ์เรื่องการแปลเราน้อยด้วย มันก็จะยิ่งสั่นยิ่งกลัวสั่นสะท้านไปหมดเลยครับ นะก็ เป็นตัวอย่างนะครับ เดี๋ยวเข้ามาอีกตอนต่อไปนะครับไหนๆก็ไหนๆแล้ว นะมันยากก็ให้มันยากเต็มที่ไปเลย <laughs>